ปองเขายังหนุ่มสำนี้ คนฮักอยู่ใส
เปิดเพลงเบาๆนะคะเลิศๆ
งามมาปีนี้อยากจะมีคู่
ฮักสาวเถ่ามาซ่านซื้อเพลงก็ได้
คอยเนื้อคู่
ฮานอยแคปและกดเลขหนึ่งให้น้องมาดามด้วยนะทุกคนมีใครชอบกับน้องมาดามไหมแม่สำหรับเลขฮานอยวันเนี้ย
ไม่ไหว ก็บ่ได้ แต่ใจจดเหนือมักเมื่อเรือใจ หาแฟนบ่ ใจไม่เกี่ยวใจนอนแล
โดนบันดาลได้พบปะสาวเท่าอายุเจ้า40ปลายเกิมได้ฟัง ขอบคุณค่ะน้องมาดามฟ้าน้องฝนจะตกแล้วค่ะโอเคค่ะแม่แคปเรียบร้อยแล้วเนาะแคปแล้วก็ไปหาซื้อนะทุกคนช่วงนี้ก็ช่วงพายุเข้าฝนตกก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคนเราเจอกัน 6:30 นะทุกคน 6:30 เจอกันนะจ๊ะสำหรับเลขลาววันนี้เนาะ
เจ้าคงจะงาม
น้องมาดามว่าจะให้แคปหวยซองมัน
สาวเขาบ่ได้เจ้าต้องอก
หวยซองเด้อสำหรับใครที่ไม่ทันนะจ๊ะแม่แคปแล้วก็ไปหาซื้อได้เลยนะทุกคนเลข37น้องมาดามปล่อยให้เมื่อวานนี้เนาะสำหรับหวยซองเนาะอันนี้ใครยังไม่ได้ก็แคปแล้วไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ได้เลยนะทุกคน3773อย่าลืมเล่นตัวกลับด้วยนะทุกคนอย่าเล่นตัวเดียวโดดๆนะคะแล้วก็ไปซื้อจุดๆๆกินไว้
เหมือนบุญมันดาลได้พบพาสาวเขา อายุเจ้า40ปลายไฟแท้ งามสมเท่าสาวเจ้า
โอ๊ยลองมาเป็นดอกเพลงนี่แม่
ปากแดงแดง ยามน้อง
รอค่ะโอเคค่ะ 6:30 นะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะจ๊ะ
สมมี40 ปีน้องยังจบ ถ้าได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้า
ตามนี้เลยนะจ๊ะวันนี้250 คนดูเนาะก็ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้ถูกหวยฮานอยนะทุกคนวันนี้ขอให้ฮานอยแตกฮานอยพิเศษฮานอยแรกๆเลยนะจ๊ะทุกคนใครยังไม่มีที่ซื้อใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีอย่าลืมกดลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปได้เลยนะจ๊ะทุกคนวันนี้น้องมาดามไปแล้วไว้เจอกันรอบ 6:30 สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะจ๊ะใครอยากกินตำลาวเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆเจอกัน 6:30 จ้าสำหรับวันนี้ช่วงนี้น้องมาดามไปแล้วนะจ๊ะขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ